น้ำยาซักรองเท้านะครับผมมันก็ถือว่าสะดวกพอสมควรนะครับผมและหลายคนบอกว่านะครับเป็นการเลี่ยงน้ำนะครับจริงๆแล้วนะครับผมมันไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับผมแต่ถือว่าโดนน้ำน้อยที่สุดถ้าเอาจริงๆนะครับผมมันคือของเหลวนะครับผมอาจจะมีน้ำเป็นส่วนผสมนะครับผมที่หนีไม่ได้เลยคือความชื้นนะครับเพราะความชื้นนี่แหละนะครับผมจะมีผลต่อรองเท้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวทินเนอร์ก็มีความชื้นเหมือนกันนะครับถ้าอยู่ในตัวรองเท้านะครับหรือน้ำยาต่างๆนะครับก็มีความชื้นเช่นกันนะครับผมตอนนี้ผมซ่อมรองเท้านะครับใช้ทินเนอร์เพื่อล้างกาวเก่านะครับผมถ้าเกิดว่าชิ้นงานผมไม่ตั้งให้แห้งสนิทนะครับไม่สามารถทากาวได้เลยนะครับผมมันจะมีความชื้นอยู่ในชิ้นงานทินเนอร์ก็มีความชื้นนะครับน้ำยาเช็ดกาวก็มีความชื้นนะครับผมและอะซิโตนหรือน้ำยาล้างเล็บก็มีความชื้นนะครับอยู่ที่ว่าตัวไหนระเหยได้ดีกว่านะครับผมไม่ว่าน้ำยาตัวไหนนะครับถ้าใช้ในปริมาณที่มากๆนะครับผมจะมีความชื้นสะสมนะครับอยู่ในตัวรองเท้าเช่นกันนะครับอยู่ที่ว่านะครับตัวไหนจะระเหยก่อนนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมซักทุกครั้งจะต้องใช้ไดร์เป่าผมเพื่อเป่าให้แห้งเพื่อไล่ความชื้นนะครับผมเพราะความชื้นนะครับผมเป็นบ่อเกิดของปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากาวหลุดนะครับผมหรือคราบสกปรกแบคทีเรียในรองเท้ากลิ่นอับนะครับผมล้วนแล้วเกิดจากความชื้นและที่สำคัญนะครับความชื้นนะครับทำให้รองเท้านะครับอยู่ได้ไม่นานนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ผมแค่ให้ความรู้เบื้องต้นนะครับผมหลังจากซักเสร็จนะครับควรจะเป่าให้แห้งนะครับแต่ผมเข้าตู้อบรองเท้านะครับหรือถ้าไม่มีตู้นะครับใช้เครื่องอบนะครับแบบทั่วไปได้เลยนะครับผมหรือถ้าไม่มีจริงนะครับผมใช้แค่ไดร์เป่าผมก็พอนะครับผมทำตามคลิปข้างต้นได้เลยนะครับผมไม่ว่าน้ำยาตัวไหนก็ใช้ได้นะครับผมแต่ขอฝากน้ำยา จี ยู ของผมด้วยนะครับผมถือว่าเป็นทางเลือกนะครับผม